เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูนสามตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
สามเกลอเพื่อนกัน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า เปลี่ยนภาพขึ้นชื่อตอน
วันนี้เสนอตอน กลิ่นมาจากที่ไหนนะ
ที่โรงเรียนของสามเกลอ พระอาทิตย์ขึ้นกลางท้องฟ้า นาฬิกาหน้าโรงเรียนบอกเวลาเจ็ดโมงเช้า ต่อด้วยภาพป๋องแปงเดินเข้ามาที่สนามหญ้า ป๋องแปงพูด
แป๋วแหววตรงตรงฉันมาแล้ว
เปลี่ยนภาพ เห็นตัวการ์ตูนสีม่วงและสีชมพูยืนอยู่หน้าป๋องแปง ทั้งสองหน้าเบ้เอามือปิดจมูก มีกลิ่นปากลอยออกมาจากปากของป๋องแปง ป๋องแปงพูด
เอ๊ะ นี่เธอทั้งสองคนเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
แป๋วแหววยืนหลบหลังตรงตรง แป๋วแหววพูด
ฉัน เอ่อ ฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
ตรงตรงพูด
นี่ป๋องแปง เมื่อเช้านายได้แปรงฟันหรือเปล่า
ป๋องแปงพูด
ฉัน เอ่อ ฉันว่าฉันน่าจะลืมแปรงฟันนะ
ตรงตรงพูด
นั่นไง ว่าแล้ว งั้นมานี่เลย
เปลี่ยนภาพ เห็นพระอาทิตย์บนท้องฟ้า ต่อด้วยภาพในห้องน้ำ ตรงตรงและป๋องแปงในมือถือแปรงสีฟันและยาสีฟัน ตรงตรงพูด
หลังตื่นนอนทุกเช้าและก่อนนอนทุกคืน นายจะต้องแปรงฟันนะป๋องแปง ไม่อย่างนั้นนายจะฟันผุและมีกลิ่นปาก
ป๋องแปงพูด
รับทราบ
ตรงตรงพูด
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ป๋องแปงพูด
ได้เลยตรงตรง
ตรงตรงพูด
เริ่มจากฟันหน้าก่อนนะ ให้นายวางแปรงสีฟันในแนวนอน และขยับสั้นๆประมาณสิบครั้ง
ต่อด้วยภาพป๋องแปงแปรงฟัน ป๋องแปงพูด
วางแปรงในแนวนอน ขยับสั้นๆประมาณสิบครั้ง
ตรงตรงพูด
ขั้นตอนต่อไปคือการแปรงฟันกรามที่อยู่ด้านในทั้งสองข้าง
ภาพภายในปากของป๋องแปง เห็นแปรงสีฟันถูที่ฟันด้านในสุด
ฟันกราม ด้านใน อ๋ออ๋อเจอแล้ว
ต่อด้วยภาพป๋องแปงแปรงฟัน ป๋องแปงพูด
ขยับแปรงสั้นๆไปมายี่สิบครั้ง
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงยืนแปรงฟัน ตรงตรงพูด
วางแปรงลงตรงๆ ให้ปลายขนแปรงวางอยู่ที่ด้านบนของฟัน และขยับแปรงสั้นๆไปมาข้างละยี่สิบครั้ง จากนั้นก็แปรงลิ้น ใช้แปรงสีฟันแตะที่ลิ้น แล้วค่อยๆลูบออกมาหลายๆ ครั้ง
เปลี่ยนภาพเห็นปองแปงและตรงตรงยืนแปลงลิ้นด้วยกัน ปองแปงพูด
แปรงลิ้นเบาๆ โดยลูบออกมาหลายๆครั้ง
ตรงตรงพูด
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือบ้วนปากและกลั้วคอให้สะอาด
เห็นภาพตรงตรงและปองแปงยืนบ้วนปากด้วยกัน เปลี่ยนภาพ ปองแปงพูด
เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงตรง
ตรงตรงเอามืออังที่ปากแล้วพ่นลมออกมา
ทีนี้นายลองทำแบบนี้ดูสิ
ปองแปงเอามืออังที่ปากแล้วพ่นลมออกมา
ว้าว ลมที่พ่นออกมาจากปากของฉันหอมชื่นใจจัง ขอบใจมากนะตรงตรงที่ช่วยสอนฉัน
ตรงตรงพูด
ด้วยความยินดีเลยป๋องแปง
เปลี่ยนภาพที่หน้าห้องน้ำ
หลังจากที่ป๋องแปงได้แปรงฟันตามที่ตรงๆแนะนำแล้ว กลิ่นไม่พึงประสงค์ในปากของป๋องแปงก็หายไป ทีนี้ไม่ว่าป๋องแปงจะหันไปคุยกับใคร ทุกคนต่างก็หยุดยืนคุยกับป๋องแปงด้วยความยินดี
เปลี่ยนภาพ ภาพที่หน้าโรงเรียน นาฬิกาบอกเวลาบ่ายสามโมงตรง เปลี่ยนภาพ ขึ้นข้อความ
น้องๆ คะ การดูแลรักษาฟันและช่องปากให้สะอาดนั้น ถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะการแปรงฟันนั้น นอกจากจะช่วยทำให้น้องๆ มีฟันที่สะอาด และมีกลิ่นปากที่สดชื่นแล้ว ยังจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาพื้นฐาน อย่างเช่นการหยิบจับที่ต้องใช้มือ ให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผลิตโดย บริษัทมันเทเลนครีเอชั่นจำกัด